วันนี้มาชมมวยไทยมันๆชกกันในน้ำหนักพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ระหว่างฝ่ายแดงเห็นอยู่นี่ก็คือรถเก๋งเพชรหนุ่มน้อยอายุสิบเจ็ดปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมาจากจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน จอมจิตติสิทธิ์ช้างไทยอายุสิบห้าปีสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรมาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับวันนี้ สิงห์อีสานกับภาคการใต้เจอกันนะครับ รถเก๋งนี้ชกมาสิบเก้าครั้งชนะสิบเจ็ดแพ้สองไม่มีเสมออดีตนักชกไร้พ่ายนะครับสิบไฟต์ติดต่อกันไม่แพ้ใครเลยนะครับ เพิ่งมาสะดุดสองนัดหลัง ขออภัยนะครับเพิ่งมาสะดุดไปแค่สองครั้งนะครับแต่ฟอร์มหลังสุดก็กลับมาชนะรวดอีกเหมือนกันนะครับ ส่วนจอมจิตตินี้ชกมาสิบเจ็ดครั้งชนะสิบสองแพ้ห้าไม่มีเสมอนะครับ ห้าไฟต์หลังสุดนี่ก็ฟอร์มดีนะครับจอมจิตติชนะรวดมาเหมือนกันวันนี้ฟอร์มดีทั้งคู่มาเจอกันนะครับ มาดูว่าใครจะได้รับการชูมือในวันนี้ อายุห่างกันสองปีนะครับประสบการณ์มวยต้องเป็นรถเก๋งนะครับ เจอกับมวยใหญ่ๆต่างชาติก็ชกมา กระดูกมวยดีกว่ามากเลยนะครับรถเก๋ง แต่สถิติการชกนี่ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ แต่เบอร์ใหญ่ๆนี่เป็นรถเก๋งผ่านมาหมดแล้วเพราะเป็นอดีตนักชกไร้พ่ายนะครับ ช่วงสิบไฟแรกนี้เจอแต่มวยใหญ่ๆแต่ก็ชนะรวดมาได้ทุกครั้งนะครับ ก็ไหวคู่กันอย่างสวยงามอยู่นะครับตอนนี้ ไหวคู่เสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ กรรมการเตรียมความพร้อมเช็ดนมเช็ดหน้าก่อน พร้อมแล้วดูยกที่หนึ่งเลย รถเก๋งอืมเป็นเจ้าจิตเตะก่อนเลย รถเก๋งเตะขึ้น ยังดูเชิงกันไปเรื่อยอยู่นะครับมวยคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ เอาแรกเตะกันพับเตะพร้อมนอกพร้อมในกันยอทีบจอมจิตติ รถเก๋งเตะพับใน ยังเตะไปเล่นพับในพับนอกกันไปอยู่ ทีบแล้วรถเก๋งก็เตะสวน ดูเหมือนวันนี้รถเก๋งจะเน้นฐานล่างนะครับ จอมจิตตินี่ก็ยังไม่กล้าปะทะเท่าไหร่นะครับ หาจังหวะกันอยู่ เอาเตะเลยจอมจิติ ยังยึกใส่กันอยู่เอาทีบ พยายามจะไม่ให้รถเก๋งเข้าใกล้นะครับจอมจิติรถเก๋งเตะพับในเอาเตะขึ้นเหมือนกัน แต่เตะรถเก๋งมาข้างหน้า เตะพับในเอาหมัดคือสวนขึ้นอยู่จอมจิติจอมจิติมัดแต่มันดอกนี่เวิร์ด รถเก๋งยังเป็นฝ่ายพยายามเดินเข้าหาอยู่จอมจิติก็เตะสกัดไว้ เตะพับอืมเตะเวือดโดนเตะสวนเลยรถเก๋งมาจนจินติมัดอืม พยายามมีหมัดมาช่วยอยู่ รถเก๋งมาเข้าหน้า มาเข้าหน้าครั้งหนึ่ง เอาจอมจิติเตะจับขาได้ไม่มีอะไร รถเก๋งเตะ เล่นฐานล่างกันอยู่ ยกขาหลอกกันเตะ ขาปิวไปเลย จอมจิตมัดเข้าหน้า รถเก๋งยังหาจังหวะเข้าไปทำอยู่นะทีบหน้าขา เตะอืมแต่วืดโดนเตะดากเลยดอกนี้ รถเก๋งมัดแต่ยังวืดอยู่ ทีบ จอมจิตก็เตะขึ้น อย่าเตะอืม เล่นฐานล่างอยู่รถเก๋งเล่นที่ขาไปก่อน เตะอีกครั้งหนึ่งเริ่มมีอาการเริ่มมีอาการแล้วจอมจิติเริ่มดึงหลบแล้วเริ่มมีอาการแล้วที่ขานะครับ รถเก๋งเริ่มเห็นอาการแล้วนะครับเริ่มเห็นอาการแล้วเตะ เตะโอ้เตะไปเตะมายางแตกจริงนะกรรมการนับเลยนะครับ ยุติการชกไปนะครับโอ้ หน้าเยเจอย่างกรรมการดูการแล้วไม่น่าจะรู้ได้ก็ยุติการชกไปเลยโอ้มาเร็วจบเร็วนะครับก็ไปขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ อาชีพเดียวกัน ทีมงานก็ขึ้นมาดูก่อนนะครับ มาเร็วจบเร็วเลย โอ้มาอีกครั้งก็ยัง รักษาฟอร์มเจ๋งของตัวเองได้อยู่นะครับรถเก๋งอดีตนักชกไร้พ่ายนะครับ มาทีไรก็ได้ใจผู้ชมตลอดนะหมัดเข้าหน้า ดูว่าเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับจอมจิตก็หมัดขึ้นเหมือนกันแต่ยังไม่เข้าเป้าดีเท่าไหร่ อืมหมัดนี้เฉียดเฉียดหน้าไป รถเก๋งเตะไว้ที่ขาดอกนี้นะครับโอ้ ถึงกับ ร้องกักเลยเรากันสุดไปเลยนะครับเตะเข้าที่ ขาซ้ายเนี่ยนะครับ โอ้พยายามจะลุกแต่ลุกไม่ได้กรรมการก็ยุติการชกไปก็มาชูมือให้เขาเป็นนั้นว่ารถเก๋งเพชรหนุ่มน้อยชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งนะครับก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้จอมจิตตินะครับโอ้มาทีไรก็ได้ใจผู้ชมตลอดเลยนะครับ